สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้จะมาเรียนเรื่องการหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งไม่เกิน 4 หลัก และตัวหาร 1 หลักโดยการหารสั้นกันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะนักเรียน วันนี้นักเรียนจะต้องหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งไม่เกิน 4 หลัก และตัวหาร 1 หลัก โดยการหารสั้นได้นะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ 3,070 หาร 3 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เรามาดูวิธีการทำว่าทำอย่างไรนะคะ ขั้นที่ 1 ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายหารสั้นก่อน แล้วก็ตีเส้นไว้ 2 เส้น แล้วก็เขียนเศษ เพราะว่าตัวนี้เป็นการหารแบบมีเศษนะคะนักเรียน ขั้นต่อไปให้นักเรียนนำตัวตั้งมาใส่ในเครื่องหมายหาร ตัวตั้งของเราก็คือ 3,070 ส่วนนำตัวหารมาใส่ข้างนอก เครื่องหมายหารก็คือใส่ตรงนี้นะคะลำดับต่อไปให้หารทีละหลักโดยเริ่มตั้งแต่หลักพันก่อน แล้วก็ไปที่หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยนะคะ ที่หลักพันของเราเป็นเลข 3 3 คูณอะไรได้ 3 3 คูณ 1 ได้ 3 แล้วนำ 3 มาลบกัน 3 ลบ 3 ก็เหลือ 0 เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ใส่ 0 ในตัวเลขที่อยู่ถัดไปนะคะต่อไป 3 คูณอะไรได้ 0 3 คูณ 0 ได้ 0 ลบกันก็เหลือ 0 เหมือนเดิม เราก็จะไม่ใส่หน้าตัวเลขถัดไปเหมือนกัน ต่อไป 3 คูณอะไรได้ 7 เอาใกล้เคียงที่สุด 3 2 เป็น 6 เราก็เอา 7 ลบออกไป 6 7 ลบ 6 เหลือ 1 ให้นำ 1 มาใส่ข้างหน้าตัวเลขในหลักถัดไป ก็จะกลายเป็น 10 นะคะ 3 คูณอะไรได้ 10 เอาใกล้เคียงที่สุดก็คือ 3 คูณ 3 ได้ 9 ก็ให้นำ 10 ลบ 9 10 ลบออกไป 9 เหลือ 1 เพราะฉะนั้น 1 ของเราก็คือเศษนั่นเองนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ 1023 เศษ 1 นะคะ ไปดูตัวอย่างที่ 2 กันเลยนะคะ 8,400 หาร 8 เหมือนเดิม ขั้นแรกให้เขียนเครื่องหมายหารไว้ก่อน แล้วก็ขีดเส้น2เส้น เขียนเศษ ขั้นต่อไปให้นำตัวตั้งมาใส่ในเครื่องหมายหาร ตัวตั้งก็คือ 8,400 ตัวหารคือ 8 ลำดับแรกหารในหลักพันก่อน หลักพันคือเลข 8 8 คูณอะไรได้ 8 8 คูณ 1 ได้ 8 ลบแล้วเหลือ 0 เราก็จะไม่เขียนใน ข้างหน้าตัวเลขถัดไปนะคะ ต่อไป 8 คูณอะไรได้ 0 ก็ 8 คูณ 0 ได้ 0 ในหลัก 10 ก็เลข 0 เหมือนกัน 8 คูณอะไรได้ 0 ก็ 8 คูณ 0 ได้ 0 หลักหน่วย 8 คูณอะไรได้ 4 มีไหมเอ่ย เมื่อตัวตั้งมีค่าน้อยกว่าตัวหาร จะหารไม่ได้ก็คือเป็น 0 นั่นเอง เพราะฉะนั้น 4 ลบ 0 เหลือ 4 นั่นเอง 4 ของเราก็คือเศษ ตัวอย่าง 2 ตัวอย่างแล้ว ทำได้ไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 1,000 เศษ 4 นะคะ ไปดูตัวอย่างที่ 3 กันเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 3 9,800 หาร 9 ตัวตั้งคือ 9,800 ตัวหารคือ 9 วิธีทำ เขียนเครื่องหมายหารสั้นแล้วก็ขีดเส้นไว้รอนะคะ ลำดับต่อไปใส่ตัวตั้งไว้ในเครื่องหมายหารก็คือ 9,800 ใส่ตัวหารไว้ข้างนอกเครื่องหมายหาร หารทีละหลัก หลักพันของเราคือเลข 9 9 คูณอะไรได้ 9ก็จะได้เป็น 9 คูณ 1 ได้ 9 ลบกันแล้วเหลือ 0 เราก็ไม่ต้องเขียน ต่อไป 9 คูณอะไรได้ 8 คุณครูเคยบอกว่าถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวหารจะได้ 0 ใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็น 8 ลบออกไป 0 8 ลบ 0 เหลือ 8 ให้นำ 8 มาใส่ใน ข้างหน้าตัวเลขในหลักถัดไปก็คือเลข 0 ใส่ 8 ข้างหน้า วิธีการเขียนนะคะ นักเรียนให้นักเรียนเขียนตัวที่เราจะไปใส่เนี่ย หรือเราจะไปทดมันเนี่ย ให้เขียนตัวเลขน้อยหน่อย ตัวน้อยๆหน่อย น้อยกว่าตัวเลขของเราที่มีอยู่ในหลักนั้นๆ ต่อไป 9 คูณอะไรได้ 80 เอาใกล้เคียงที่สุดก็จะได้เป็น 9 8 72 นักเรียนก็นำ 80 ลบออกไป 72 หรือหนูจะนับตั้งแต่ 72 ให้ถึง 80 ก็ได้ นับแล้วก็คือได้ 8 เราจะนำ 8 ตัวนี้ไปใส่ในหน้าตัวเลขในหลักถัดไป ก็คือเลข 0 นั่นเองก็กลายเป็น 80 ก็เหมือนเดิม 9 คูณอะไรได้ 80 9 คูณ 8 72 80 ลบออกไป 72 เหลือ 8 ไม่มีตัวเลขให้เรานำไปใส่แล้ว มันก็เลยจะกลายเป็นเศษทันที เพราะฉะนั้นก็คือเศษของเราก็คือเป็น 8 นั่นเอง ข้อนี้ 9,800 หาร 9 ได้ 1,088 เศษ 8 นั่นเอง ตัวอย่าง 3 ข้อนะคะนักเรียน พอจะมีแนวทางในการทำแบบฝึกหัดของเราไหมคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่มีลักษณะคล้ายๆ ตัวอย่างที่ครูได้แสดงให้นักเรียนดู นักเรียนพิจารณาดูนะคะว่าข้อนี้เหมือนตัวอย่างข้อไหน แล้วให้นำหลักการหรือวิธีการทำในข้อนั้นๆ ไปทำนะคะ จะได้ทำการหารสั้นออกมาได้ถูกต้องนะคะนักเรียน สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้วันนี้ก็คือ การหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งไม่เกิน 4 หลัก และตัวหาร 1 หลัก โดยการหารสั้น เราจะใช้หลักการเดียวกับการหารยาวเลยนะคะ โดยเริ่มจากการหารจำนวนในหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยตามลำดับ เมื่อเราหารเสร็จแล้วจำนวนในหลักใดให้เขียนเลขโดดที่เป็นผลหารในหลักนั้นนะคะนักเรียน วันนี้ก็พบกับคุณครู WANPEN นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ